กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BM Betta Farm นะครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาทำน้ำเขียวนะครับสูตรของทางฟาร์มเรานั่นเองนะฮะ สูตรนี้นะครับก็ส่วนผสมนะครับก็มีแค่ 2-3 อย่างเท่านั้นนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นปุ๋ยนานะครับที่เราใส่นะครับปุ๋ยนานะครับก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ15 15 15 นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับที่เราใส่นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีหัวอาหารไก่เล็กนะครับที่เราใส่เป็นส่วนผสมนะครับเพียงแค่3อย่างเท่านั้นนะครับอัตราส่วนผสมนะครับของทางฟาร์มนะครับทางฟาร์มใช้เป็นกะละมังนะครับเบอร์90นะครับที่เราใช้เป็น น้ำเขียวนะฮะก็ให้เราใช้อัตราส่วนนะครับอย่างละ2กำมือนะครับไม่ต้องกำแน่นไม่ต้องกำใหญ่นะครับกำเล็กๆพอนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นประมาณนี้นะครับอย่างที่ได้เห็นเลยนะฮะ เมื่อเราใส่อัตราส่วนผสมเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะฮะทำการนำไปนะครับเทลงกระมังที่เราเตรียมน้ำเอาไว้นะครับเพื่อทำน้ำเขียวนั่นเองนะครับผม ก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ให้เราใส่ลงไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนผสมไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับแล้วก็ไม่ต้องซื้อหัวอาหารอะไรมาใส่เพิ่มใส่แค่นี้พอนะครับแค่นั้นเลยนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เราเทสารอาหาร ที่เราตวงเอาไว้นะครับลงไปในกระมังนะครับ แค่นี้นะครับเท่านั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับสำหรับการทำน้ำเขียวนะครับก็คือหัวเชื้อน้ำเขียวนั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับที่เรา เตรียมเอาไว้นะครับขยายต่อนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าเขียวขนาดไหนนะครับนี่นะฮะสังเกตจากสีเวลาเราเทลงไปนะครับเขียวเขียวมากๆนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูกระมังข้างๆ นะครับว่าเขาเขียวขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมอาหารต่างๆลงไปในกระมังน้ำเขียวเรียบร้อยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คืออามิหรือกากผงชูรส นั่นเองนะครับผม อามินะครับเป็นส่วนผสมนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับบางคนนะครับมีคำถามว่าใส่กากน้ำตาลแทนได้ไหมนะครับถ้าใส่กากน้ำตาลแทนนะครับน้ำดำทันทีนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ อัตราส่วนนะครับในการใช้นะครับก็คือให้เราใช้นะครับ ในปริมาณ 1-2 ฝาเท่านั้นนะครับในกระมังนะไม่ต้องใส่เยอะหรือไม่เราก็ตวงด้วย ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ1-2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะครับอย่าไปใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะน้ำจะเน่านะครับมันจะไม่เขียวนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานำกระชอนนะครับมาคนนะครับเพื่อให้สารอาหารแล้วก็อามิหัวเชื้อน้ำเขียวกระจายเข้ากันได้ทั่วทั้งกระมังนั่นเองนะครับ สารอาหารนะครับที่เราคนติดกระชอนขึ้นมานะครับไม่ต้องทิ้งนะครับให้แช่ไว้1วันแล้วก็1คืนนะครับ ประมาณนี้นะครับให้เทสารอาหารลงไปเหมือนเดิมนะครับยังไม่ต้องตักออกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูกระมังด้านข้างนะครับ ว่าน้ำเขาเขียวขนาดไหนนะครับ อันนี้นะครับน้ำเขียวกระมังด้านข้างเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี อายุนะครับได้ 5 วันนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับคือพร้อมใช้งานแล้วผมก็ตักไปใช้งานแล้วบางส่วนนะครับ เหลืออีกบางส่วนเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้อัตราส่วนของกระมังนี้นะครับ ให้หมดแล้วก็เหลือไว้เป็นหัวเชื้อ น้ำเขียวนะครับ ในการทำครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะ น้ำเขียวเรานะครับ ก็จะเป็นฟองขึ้นมาบริเวณผิวน้ำแบบนี้นะครับ ให้เราตักออกได้เลยนะครับ ให้เราตักฟองพวกนี้ออกได้เลยนะ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ แล้วก็คนนะครับ ให้น้ำที่อยู่ข้างใต้กระมังนะครับ ลอยขึ้นมาโดนแสงแดดแสงอาทิตย์บ้างนะครับ เพื่อเขาจะได้เขียวเร็วนะครับ แล้วก็ทั่วถึงกันทั้งกระมังนั่นเองนะฮะฟองพวกนี้นะครับ ตักทิ้งได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการทำน้ำเขียวนะครับ ถ้าใครมีเวลานะครับ สามารถมาคนนะครับ เช้าและเย็นนะครับ หรือใครมีเวลามากกว่านั้นนะครับ สามารถคนเช้าเที่ยงเย็นได้เลยนะครับ กลางวันเนี่ยถ้าคนได้นะครับจะดีมาก เพราะว่าเราคนกลางแดดเลยคนให้น้ำเขียวที่อยู่ใต้เนี่ยนะครับ ลอยขึ้นมาโดนแสงแดดแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อเร่งให้เขาเขียวเร็วขึ้นนะครับ แต่อัตราส่วนนะครับของทางฟาร์มเนี่ยนะครับใส่วันเดียวทำวันเดียวก็เขียวแล้วนะครับ และที่สำคัญสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรไม่กลัวฝนโรติเฟอร์ไม่ลงแน่นอนนะฮะถ้าท่านผู้ชมนะครับ ทำตามสูตรนะครับ แต่ว่าโรติเฟอร์นะครับเป็นบางพื้นที่นะครับ แต่ว่าที่ผมทำมานะครับ โดนฝนขนาดไหนโรติเฟอร์ไม่ลงนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู กระมังที่ปล่อยไรแดงนะครับกระมังแรกเมื่อกี้นะครับเพิ่งปล่อยไรแดงลงไปได้เมื่อวานนะครับ ส่วนกระมังนี้นะครับ ปล่อยไรแดงลงไปแล้วนะครับ2วันแล้วก็พรุ่งนี้นะครับ จะใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะบูมขนาดไหนนะครับ เพียงแค่วันถึง2วันนะครับ3วันใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ ไรแดงนะครับ ใครมีพื้นที่ที่สามารถเลี้ยงไรแดง กว้างๆใหญ่ๆนะครับ สามารถใช้สูตรนี้นะครับ ไปทำแล้วก็เลี้ยงไรแดงในบ่อเดียวได้เลย ใครมีฟาร์มใหญ่นะครับ สามารถเลี้ยงไรแดงในพื้นที่กว้างๆนะครับ ได้เลยนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำเขียวนะครับ ที่เราทำไว้นะครับในวันต่อไปนะครับ โอเคนะฮะและนี่นะครับเป็นน้ำเขียวนะครับที่ผ่านมา1วันนะครับ และนี่ก็เป็นอีก1วันนะฮะที่เรา นะครับมาเช็คดูน้ำเขียวที่เราทำไปเมื่อวานนะครับ1วันเท่านั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูว่า เขาเขียวขนาดไหนนะครับ ฟองที่อยู่บนผิวน้ำนะครับ ตักออกได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการคนลงไปถึงใต้กระมังนะครับ เพื่อ คว้านหา เศษอาหารนะครับ ที่อยู่ข้างใต้กระมังขึ้นมานะครับ ทิ้งได้เลยนะฮะ นี่นะครับ คนแบบนี้เลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูสีนะครับ น้ำเขียววันเดียวนะครับ เขียวมากขนาดนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชม ดูนะฮะว่า เป็นสูตรที่เข้มข้นมากขนาดไหนนะฮะสูตรนี้นะครับ ด้วยความที่มีหัวเชื้อนะครับ สูตรที่เข้มข้นนะครับทำวันเดียวนะครับเขียวขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ3วันเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะฮะสำหรับน้ำเขียวนะครับใครที่สนใจนะครับน้ำเขียวสูตรนี้นะฮะสามารถติดต่อนะครับเข้ามาสอบถามผ่าน Facebook นะครับที่ผม แจ้งลงไปนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าใครมีคำถามอยากพูดคุยอะไรนะฮะสามารถ ส่งข้อความนะครับมาสอบถามได้เลยนะครับผ่านแชทนะครับ Messenger ใน Facebook ได้เลยหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับมาทำน้ำเขียว สูตรทางฟาร์มนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับหากคลิปวิดีโอนี้นะครับมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับรอชมคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับปิดท้ายด้วยนะครับบรรยากาศดีๆนะครับ ด้วยลม ที่กำลังพัดแรงในตอนนี้เลยละกันนะครับผมนี่นะฮะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าลมแรงขนาดไหนนะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ